สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโชว์แมทในศึกระหว่างลิงโจ๊กเกอร์สายเมสไซยาและไดอิริคูล่าสายชาร์ลฮอตนะครับ อ่าทางฝั่งลิงโจ๊กเกอร์จะเป็นสายที่ได้รับของเสริมมาจากบล็อก บี ที ศูนย์แปด และฝั่งไดอิริคูล่าจะเป็นสายที่ได้รับของเสริมมาจากบล็อก บี ที ศูนย์เก้า นะครับผม ซึ่ง deck นี้นะ meta นี้ถือว่าเป็น top clan เลยนะครับ มันจะอยู่กับพวกแกนบูและทางเอโร่ประมาณนั้นเลยครับผมตอนนี้ก็ทำการสับ deck ไปก่อนนะครับ อ่าแนะนำชื่อผู้เล่นครับ อ่าทางฝั่งลิงโจ๊กเกอร์จะเล่นโดยคุณปีเตอร์ และทางฝั่งไดอิเล็กคูล่าจะเล่นโดยฝั่งคุณแพทครับ ตอนนี้ก็แลกกันสับกองการ์ดไปก่อนนะครับ เริ่มเกมเอาการ์ดจากกองการ์ดขึ้นมือคนละห้าใบ แล้วก็เลือกเปลี่ยนการ์ดจากบนมือไปนะครับผม ทางฝั่งไดอิเล็กคูล่าเปลี่ยนไปสี่ใบครับ ทางฝั่งลิงโจ๊กเกอร์ไม่เปลี่ยนนะครับผม ทางห้ามือจะดี ก็ถ้าเปลี่ยนก็ต้องสับกองแล้วก็ต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งตัดด้วยนะครับผม เป็นมารยาทในการเล่นการ์ด อ่าทอยลูกเต๋าหาฝั่งเริ่มเล่นก่อนครับผม ทางลิงโจ๊กเกอร์ทอยได้หนึ่งครับ อ่าทางฝั่งดาร์กไม่มองไม่เห็นนะผมหลุดเฟรม แต่ดูแล้วฝั่งดาร์กน่าจะได้เริ่มก่อน และ ride มาเป็นทางด้านของเยลโลโบนะครับ และหลังจากนั้น call คิลเลอร์เทลหลังเยลโลโบแล้วผ่าน turn ไปเลย อ่าทางฝั่งลิง ride เป็น อ่าเกณฑ์หนึ่งผู้ควบคุมความว่างเปล่านะครับผม และจั่วการ์ดหนึ่งใบจากตัวเริ่มและหยิบฟิกชิวกันไป และโจมตีเลยครับผม คนนี้เมื่อตีสำเร็จหรือ boost สำเร็จมีเทคนะครับ ถ้าฮิต และฝั่งดาร์กปล่อยไปเลยครับผม skill เอาการ์ดจากบนมือลงไปลงไปล็อก แล้วก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ และผ่าน turn ทางฝั่งของดาร์กนะครับผม ride เป็น Emblem Master นะครับผม แล้วกดเทคของ Emblem Master เลือกชี้การ์ดบนสนามของเราหนึ่งใบ นำการ์ดที่เราชี้จากกองการ์ดไม่เกินสามใบจากกองเอาเข้าสู่ soul ครับ ก็ชี้เป็น Killer Tail ครับผม เป็น combo มาตรฐานของไดอิเล็กคูล่า และจากนั้นกด text ของ Yellow Bolt ชาร์จสองใบบนสุดของกองการ์ดครับ ถ้าชาร์จได้ trigger จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ เมื่อถูก ride ทับนะครับ อ่า แล้วกด text ของ Killer Tail ต่อ เอาการ์ดจาก drop หรือ Damage Zone เข้า soul ก็ได้ แล้วถ้ามีตัวเองอยู่ใน soul สามใบ จะได้หงาย dam แล้วหลังจากนั้นจะ call ใครมาเล่นไหมครับ หรือจะไปแค่นี้เลย call ครับผม เป็นเกรดสองที่ได้ของเสริมมาจาก บี ที ศูนย์ เก้า นะครับผม เทคเมื่อลงสนามชาร์จสามใบ ถ้าชาร์จได้ trigger ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ และเมื่อกี้ชาร์จเป็น trigger สามใบนะครับผม ดวงสวยใช่เล่น และมีการเช็ค soul นะครับ มีอะไรบ้าง อ่ะแล้วจากนั้น หวดเลยครับผม เอาเกียร์สองที่เป็น rear guard หวดใส่ก่อน เก้าพันโจมตีครับ อ่า ฝั่งลิงโจ๊กเกอร์ป้องกันไหม ให้มาเป็นสิบห้าครับ แล้วจากนั้นแวนการ์ดหวดต่อเลยครับ ฝั่งลิงโจ๊กเข้าเลยครับ โอเค ไม่มีอะไรครับ ดาร์กบอร์ด แล้วเข้า turn ลิงโจ๊กเกอร์ และเป็นกัตโชล่านะครับผม แล้วจากนั้น call เปิดห้าหาสามครับ ทางดาร์กมีการเช็ค soul เล็กน้อย ทางลิงโจ๊กเกอร์เปิดมา ได้เป็นเกรดสามครับผม นั่นก็คือเมสไซยาร่างใหม่นั่นเอง แล้วจากนั้นเอาขึ้นมือครับ ถ้าเอาขึ้นมือต้องทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เลือกทิ้งเป็น อ่าเบิร์สมังเลยครับ จากนั้นแวนการ์ดหวดเลยครับ แต่ของแวนการ์ดนะครับผม เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี counter blast หนึ่งใบ เอามือลงไปล็อก แล้วหลังจากนั้นได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ และเกียร์สี่ตีเลยครับผม และฝั่งดาร์กเช็คเลยครับ เข้า turn ของดาร์ก และเป็นชาร์ลฮอตนะครับ เลือกเป็น Protect วัน แล้วหลังจากนั้นมีการนับ soul มีเท่าไหร่แล้ว skill ของชาร์ลฮอตนะครับ เมื่อโจมตี อ่า ลุกแถวหน้าหนึ่งใบครับ คว่ำหนึ่ง แต่ถ้าใน soul มีการ์ดสิบสามใบหรือมากกว่าจะได้ลุกสองใบครับ อ่า แล้ว call การ์ดเกียร์สามนะครับ skill ของคนนั้นบอกว่าเมื่อลงสนามถ้า soul มีสิบใบหรือมากกว่า เขาจะบวกหมื่นครับ แล้วจากนั้นดูก่อนครับเขาจะเล่นยังไง skill ของ Killer Tail ก็ยังไม่ได้กดนะครับ อ่าแล้วข้อเป็นเกรดสองก่อนครับ เมื่อลงสนามคว่ำหนึ่งชาร์จสามถ้าชาร์จได้ trigger จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ และจังหวะนี้ชาร์จได้เป็นคีย์ครับ ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ตอนนี้ soul น่าจะมากกว่าสิบสามนะครับ เพราะเมื่อกี้คนเกรดสามลงมาได้พลังหนึ่งหมื่นและคนนี้ชาร์จอีกสามน่าจะได้ลุกแถวหน้าทั้งคู่แล้วครับ และมีการเช็ค soul ครับว่าชื่อซ้ำกันกี่ใบแล้ว ถ้าเกิดว่าชื่อซ้ำกันสามใบสามตัวใน soul อาทางดาร์คเขาจะกดท่าใหญ่ได้นะครับผม ซึ่งเป็นท่าที่ร้ายแรงมาก ไว้รอลุ้นกันครับว่าเขาจะทำได้หรือไม่ หลังจากนั้นกด text Killer Tail ครับ เอาการ์ดจาก damage เอาเป็น Yellow Bolt ครับ เข้าสู่ soul ใน soul มี Yellow Bolt อยู่แล้วด้วย เพิ่มโอกาสได้ชื่อซ้ำ แล้วจากนั้นถ้าเกิดตัวมันมีใน soul สามใบแล้วก็ได้ stand ตัวเองและได้หงายหนึ่ง dam จังหวะนี้น่าจะเข้า Battle Phase นะครับ นับ soul skill ชาร์ลฮอตครับ เมื่อเริ่มต้น Battle Phase อ่าแถวหน้าทั้งหมดบวกพลัง หนึ่งพัน ตามจำนวนการ์ดใน soul ครับ ใช้ได้เมื่อเริ่มต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าเมื่อเราสั่งโจมตีแล้วพลังก็จะไม่บวกแล้วครับ และจังหวะนี้ใน soul มีการ์ดสิบหกใบนะครับ แถวหน้าบวกไปเลย หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วจะยังไงครับ อ่าเกตสองตีเลยครับผม สองหมื่นห้าพัน หัวใส่แวนการ์ด ทางฝั่งลิงโจ๊กเกอร์ take ไหม และปล่อยไปเลยครับ ตกเป็น heal trigger ครับผม แวนการ์ดของลิงยืน สองหมื่น และจากนั้นเกียร์สามโจมตีครับ อ่า สองหมื่น สามหมื่นแปดครับผม หัวใส่แวนการ์ด และเทคของเกียร์สามครับ เมื่อโจมตีเอา rear guard หนึ่งใบเข้าสู่ soul เราได้จั่วการ์ดสองใบ เป็นการ์ดที่เก่งมากเลยครับผมมือเยอะ และจังหวะนี้แวนการ์ดหวดเลยครับ อ่า เขาลังเลอยู่ว่าจะใช้ตัวไหนคว่ำดีครับ เพราะว่าถ้าการ์ดใน soul มันมีตัวที่น่าซ้ำแล้วอ่ะ มันน่าจะคว่ำตัวนั้นเพื่อกดเทคของ Killer Tail เพื่อเอาเขา soul และจังหวะนี้ทางฝั่งลิงโจ๊กเกอร์การ์ดเปล่ามาเลยครับ เป็นเกียร์สี่ เอาไว้ให้เกียร์สามชุบขึ้นมาเล่น และจังหวะนี้ดาร์กไดเป็น draw ครับ พลังโยนให้กับเกียร์สองหนึ่งหมื่นแล้วก็ได้ draw การ์ดหนึ่งใบ ทางฝั่งลิงโจ๊กเกอร์ไม่ตก trigger นะครับ ถ้าเกิดตอนนี้ vanguard ของลิงโจ๊กเกอร์อยู่แค่ สองหมื่น ครับ แล้วจะโดน Dark โถมต่อ คนนี้เมื่อกี้ ยี่สิบห้า และได้ trigger กลายเป็น สามสิบห้า ครับผม แรงมาก และป้องกันมานะครับ จากนั้นเกียร์สองหัวต่อเลยครับ สามสิบแปด และใช้ skill เดิมครับผม ไม่ติด one two turn เอา rear เข้า soul เมื่อโจมตีและได้จั่วการ์ดสองใบ อู้ตอนนี้ Dark มือหนามากครับ ฝั่งลิงฝั่งลิงโจ๊กเกอร์จะแก้เกมยังไง ride มาเป็นแอนติโกเมสไซยาครับผม แล้วเล่นเป็น force สอง จังหวะนี้กด text van เลยครับ ถอด soul หนึ่งใบ เอา drop สองใบที่ชื่อไม่ซ้ำกันลงในลงมาในสนามในสภาพล็อกครับ และเลือกเป็นเกรดสี่กับเบิร์สมังผู้โดดเด่นครับ อ่าจังหวะนี้เล่นออเดอร์ต่อครับ unlock เกรดสี่มา และได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ และเกรดสี่หวดเลยครับ สามสิบแปด ทีเดียว ทางฝั่ง Dark ทำยังไง ป้องกันไหม ป้องกัน สองหมื่น แล้วก็เยลโลโบเป็น สี่หมื่นสองพัน ครับ เมื่อเกรดสี่เมื่อตีเสร็จล็อกตัวเองครับผม โยนพลังให้หนึ่งตัวบวก หนึ่งหมื่น และเลือกโยนพลังให้กับเกรดสี่ เกรดสี่เป็น สี่สิบ อ่า แล้วเปิดห้าสามถ้ามีการล็อกอยู่บนสนามหรือช่อง bind zone จะบวกอีก ห้าพัน และ boost ไปเลยครับ เท่ากับ ห้าสิบสาม หูแรงมาก สองคีและทาง Dark ตกเป็น heal ครับ มีการถาม damage ครับว่า heal ได้ไหม อ่า ทางฝั่งลิงก์มี สี่ damage ครับ heal ได้ครับ แล้วจังหวะนี้ ให้พลังเป็น vanguard vanguard ของ ดาร์คอิเล็กคูล่ายืน สองหมื่นสองพัน ครับ ตอนนี้ vanguard ลิงก์ หนึ่งหมื่นสามพัน หวดไป ตอนนี้ยังไม่เข้าครับ แล้วก็เมื่อโจมตีปลดล็อกการ์ด แล้วแต่เรา แล้วกดเทคของเบิร์สมัง เมื่อโดนปลดล็อกคว่ำหนึ่ง แสดงการ์ดเกียร์สามใบบน ถ้าเกิดเป็นเกียร์สาม จะ van จะ stand ครับ เปิดการ์ดใบบนนะครับ อ่า แล้วจังหวะนี้ให้มิดไปเลยครับผม เป็นคี พี จี คีเซนติเนล ของใหม่ของไดอิเล็กคูล่า แล้วหลังจากนั้นเกียร์สี่หวดเลยครับ สี่สิบ ทางฝั่ง Dark take ไปครับ ไม่ตก trigger และโยนพลังให้กับเกียร์สี่อีกข้างหนึ่ง โอ้ยตอนนี้เป็น ห้าสิบ ครับ สองคีแรงมาก แต่ทาง Dark มี protect ครับ และให้เป็น protect เลย และมีการเช็ค deck เล็กน้อยครับ ดาร์กนี่เป็น deck ที่ต้องระวัง deck หมดนะครับ อ่า เลือกอยู่ครับ จะทิ้งเป็นตัวไหน เมื่อกี้นับ deck แล้วคง อ่า แล้วทิ้งเป็นคีย์เลยครับ แล้วลิงโจ๊กเกอร์ผ่าน turn เข้า turn ของดาร์คครับ ride ครับผม เป็นชาร์ลฮอตเวมเพีย มีการถามมือเล็กน้อยครับ เหมือนว่าจะเล่นหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเขาตั้งใจเอา Yellow Bolt ไปกัน เพราะว่า Yellow Bolt เขามีใน soul อยู่แล้วสองใบ และเขามีทิคิกับ อ่า Killer Tail แล้วสามใบ เนี่ยครับ แล้วกด text Killer Tail เลยครับ เอา Yellow Bolt เข้า soul จริงๆด้วย ถ้าเกิดว่าเอาการ์ดจาก drop zone เข้า soul ไปเราจะไม่ได้หงาย dam ครับ และไม่ได้ stand ตัวเองด้วย ถึงมี Killer Tail ใน soul สามใบก็แล้วแต่ ต้องเอาจาก damage zone เท่านั้นครับ แล้วตอนนี้ชื่อใน soul ครบสามใบสามตัวแล้วครับผม ดาร์กได้กดค่าใหญ่ เอาครับ ดู ดูซิว่าทางฝั่งดาร์กอิเลคิล่าจะเล่นยังไงต่อ แล้ว call เปิดห้าสามทับแค่สามไปเลยครับ มีการลังเลเล็กน้อยแล้วก็พอทับไปแล้ว เปิดห้าหาสามครับ แล้วเจอเป็นเกียร์สามคนนี้ครับ ถ้านำขึ้นมือจะต้องทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ทางฝั่งดาร์กน่าจะคิดจะปิดแล้วครับ เพราะไม่อย่างนั้นเขาคงไม่น่าโม่ deck ตัวเอง เพราะว่า deck ตัวเองใกล้หมด และลังเลเล็กน้อย พอเป็นเกียร์สามครับ แล้วก็ เอ็ม เอ็ม Master คนเกียร์สามบอกว่าเมื่อลงครับ ถ้า soul มีสิบใบมากกว่าบวกอีกหมื่นครับ แล้วหลังจากนั้น call เป็นคนนี้เลยครับผม ไม้ตายของดาร์คครับ ถ้าชื่อใน soul ครบสามตัวสามใบ ฝ่ายตรงข้ามถ้าจะการ์ดจากมือต้องขอการ์ดสามใบครับ เกียร์สองที่เก่งมาก มีการเช็คมืออีกทีครับ เพื่อความแน่ใจ ทางดาร์กมีมือเจ็ดใบ เอ๊ะ ทางลิงโจ๊กเกอร์มีมือเจ็ดใบนะครับ และดาร์กนับ soul น่าจะเริ่ม battle phase แล้ว นับ soul เช็คพลัง มีถึงยี่สิบใบครับ แถวหน้าบวกสองหมื่น แล้วทางฝั่ง Emblem Master บอกว่าถ้า soul เจ็ดใบมากกว่า อ่า พลังจะบวกห้าพัน shield บวกห้าพันครับ และจังหวะนี้กดเทคชาร์ลฮอตบวกพันตาม soul มียี่สิบใบ แถวหน้าบวกสองหมื่นไปจุกๆ แล้วขอกาดมือสามด้วยครับผม ทางฝั่งลิงโจ๊กเกอร์มี damage สี่ดูเขาว่าเขาจะป้องกันได้หรือไม่ และ Emblem Master เปิดไปก่อนนะครับ สามสิบสี่ ที่แวนการ์ด ทางฝั่งลิง take ไปเลยครับ ตกเป็นคีย์ครับ แวนการ์ดของลิงกลายเป็นยืน ยี่สิบสาม ครับ อาจจะรอดด้วย Quick Shield บนมือ และทางดาร์กหัวต่อเลยครับผม เกรดสามตี สี่สิบสอง ไปที่แวนการ์ดครับ และให้ Quick Shield มา สี่สิบสาม และหลังจากนั้นชาร์ลฮอตหัวต่อเลยครับ และ กดเทคของชาร์ลฮอตคว่ำหนึ่งลุกแถวหน้า สองใบเพราะโซมากกว่า สิบสาม ชาร์ลฮอตวิ่งที่ สามสิบสอง ครับ ทางฝั่งลิง แวนยืน ยี่สิบสาม ขอหมื่น หนึ่งใบเข้า แต่ทางฝั่งลิงเหลือมือ หก ใบ และทางฝั่ง ดาร์กยังเหลืออีกสอง wave ที่รอตีอยู่ มือกันไม่พอครับ อืม และปล่อย take เลย ดาร์กเช็ค คีย์ครับผม โอ้โห คีย์ให้แวนพลังให้กับ Emblem Master ใบที่สอง เป็นเกรดสองครับ และดาร์กตกมาเป็น ออเดอร์ อีกใบเป็นเกรดหนึ่งเรียบร้อยครับ ผู้ชนะคือดาร์กอิเรกูล่าครับผม ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ